ตอนที่400บาปกรรม บาปกรรม เจียงโม่หานพูดขึ้นมาเบาๆใครบอกว่าสตรีจะได้รับการเชิดชูวีรกรรมไม่ได้นึกถึงหมินหวังเฟยและองค์ฮองเฮาในเวลานั้นก็เป็นวีรสตรีผู้อาจหาญที่ช่วยเหลือองค์ฮ่องเต้ให้เอาชนะศัตรูได้ตั้งมากมายหมินหวังเฟยได้รับสมญานามว่าเทพสอสังครามแห่งอูโจวไปครองแม้แต่ฮ่องเต้ยังต้องยกย่องนางว่าเป็นแม่ทัพหญิงเอ๋อเหมยในฐานะบุตรชายของนางแล้วหมินอ๋องซื่อจื่อไม่ควรดูถูกสตรีขอรับ รอยยิ้มตรงมุมปากของหมินอ๋องซื่อจือจางหายไปโดยพลันเขาพูดพร้อมคิ้วที่ขมวดเข้าหากันข้าไม่ได้ดูถูกสตรีเจ้าได้เห็นแค่ความสำเร็จของหมินหวังเฟยในสงครามแห่งอูโจวไม่ได้เห็นสิ่งที่นางต้องสูญเสียไปถ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์คับขันก็ไม่มีใครอยากให้ลูกเมียตัวเองไปเผชิญหน้ากับคมดาบหรอก เพราะได้เห็นร่างกายของหมู่เฟยเต็มไปด้วยบาดแผลและความร้ายแรงของการสูญเสียบุตรเขาจึงไม่อยากให้สตรีคนอื่นเป็นเหมือนหมู่เฟยที่ต้องใช้ร่างกายอ่อนแอดิ้นรนภายใต้ห่าฝนธนู หลินเว่ยเว่ยสังเกตเห็นบรรยากาศที่ผิดปกติของทั้งสองคน นางไม่เข้าใจสักเท่าไรว่าเหตุใดบัณฑิตน้อยถึงไม่ค่อยชอบหมินอ๋องซื่อจือและชอบหาเรื่องอยู่เรื่อยหรือกลัวว่านางจะได้รับคำชมแล้วฮึกเหิมจนวิ่งออกไปร่วมต่อสู้กับพวกทหาร ล้อเล่นหน้าจะเป็นไปได้อย่างไรนางไม่ใช่เด็กหนุ่มเลือดร้อนสักหน่อย นางก็แค่เด็กสาวบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่งที่อยากใช้ความสามารถสร้างพืชผลจนให้ผลผลิตสูงและในเวลาเดียวกันก็ทำให้มีโชคลาภเข้ามามากกว่าเดิม นี่ต่างหากถึงจะเป็นเป้าหมายของนาง เมื่อครู่ก็แค่ทนเห็นโจรโฉดตรงหูเข่นฆ่าเพื่อนร่วมแผ่นดินไม่ไหวเท่านั้นคาดไม่ถึงว่าฝีมือพุ่งแหลในชาติที่แล้วของนางจะไม่ตกเลย บัณฑิตน้อยเมื่อครู่ข้าไร้กาจหรือไม่ซัดออกไปโดนทุกดอกจู่ๆหลินเว่ยเว่ยก็รู้สึกภูมิใจขึ้นมาฮ่าฮ่านี่ไม่ต่างจากการยิงธนูแบบไร้คันศรไม่ต่างอะไรจากนักแม่นปืนหากนางเป็นนายพรานก็ต้องเป็นนายพรานฝีมือไร้กาจที่สุดของที่สุด ไร้กาจคราวนี้เจียงโม่หานไม่ได้ใช้น้ำเสียงแบบขอไปทีแต่ชมนางอย่างให้เกียรติหากเจ้าเรียนยิงธนูก็จะต้องเป็นนักธนูที่เก่งกาจแน่นอน พอหมินอ๋องซื่อจือได้ยินแบบนั้นก็โยนคันธนูที่อยู่ด้านหลังมาทางนี้ยกให้เจ้า หลินเว่ยเว่ยรับไว้เมื่อลองดึงสายธนูเบาๆแล้วก็โยนกลับไปอีกครั้งเบาเกินไปเจ้าค่ะข้ากลัวว่าจะควบคุมแรงไม่ดีแล้วทำคันธนูของท่านหักอีกอย่างคือคันธนูนี้ยังต้องเสียเวลาดึงสายอีกข้าใช้มือเร็วกว่าและง่ายกว่าเจ้ากะ ขณะพูด นางก็หยิบลูกธนูของหมินอ๋องซื่อจือแล้วโยนมันขึ้นฟ้าผ่านไปไม่นานอินทรีทองตัวหนึ่งก็หล่นลงมาตกที่ข้างเท้าของพวกเขาอินทรีทองมีดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงมันดิ้นไปมาที่พื้นสองสามหน หลินเว่ยเว่ยยกมือปิดปากอย่างตกใจนี่คือสัตว์สงวนอันดับหนึ่งของชาติที่แล้วเชียวนะหากล่าวมาก็จะต้องมีโทษจำคุก3 ปีอะไรทำนองนั้นบาปกรรม บาปกรรม ขอโทษด้วยข้าโง่เง่าเองข้าแค่ลองซัดลูกศรเล่นๆก็ทำให้เจ้าบาดเจ็บเสียได้ถ้าอย่างไรข้าช่วยรักษาให้เจ้าดีหรือไม่หลินเว่ยเว่ยก้มตัวอุ้มอินทรีทองที่กำลังบาดเจ็บขึ้นมา พี่หลี่อดไม่ได้ที่จะเตือนหลินกูเหนียงเจ้าอินทรีทองพวกนี้ดุร้ายมากระวังจะโดนมันจิก หลินเว่ยเว่ยจับอุ้งเท้าทั้งสองของอินทรีทองด้วยมือข้างเดียว ส่วนอีกข้างก็จับคอมันไว้เหมือนการสกัดจุดนั่นเองไม่ว่ามันพยายามกระพือปีกแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้ อ้วนมากด้วยไม่รู้ว่าเนื้ออินทรีทองจะอร่อยหรือเปล่า หลินเว่ยเว่ยพึมพำ ทันใดนั้นหลินจือเหยียนก็เข้ามาร่วมวงทันที เที่ยงนี้กินอินทรีทองย่างดีหรือไม่ เมื่อครู่เพิ่งเผชิญการต่อสู้ที่น่าหวาดกลัวมามีเพียงอาหารเลิศรสเท่านั้นถึงจะปลอบใจเยาวชนอย่างเขาได้การเดินทางมาชายแดนครั้งนี้ทำให้เขาจดจำไปอีกนานว่านอกจากชีวิตคนเราจะมีการสอบจองหวนและอาหารเลิศรสแล้วยังมีการปล้นสะดมการฆ่าฟันกันอยู่อีก ท้ายที่สุดมื้อเที่ยงก็ไม่ได้ย่างอินทรีทองปีกนกถูกห่อเหมือนมัมมี่กรงเล็บทั้งสองข้างก็ถูกมัดไว้และตัวนกก็นอนอยู่ในมือหลินเว่ยเว่ยด้วยความไม่เต็มใจ